นะครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม นายมันม่วงนะครับคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่านะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่าเออผมจะไม่กลับมาเล่นแบบนี้อีกแล้วแต่ว่านะครับคุณผู้ชมฮะ ก็ไปเห็นในหลายๆคลิปนะฮะใน TikTok นะฮะเจอนะฮะว่าหลังจากที่ผ่านเวลยี่สิบห้าไปเนี่ยมันก็ มันก็หนุกอยู่พอตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยคิดในใจว่าเออหรือกูจะลองมาเล่นให้แม่งเวลยี่สิบห้าดีวะอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ กดปิดยังไงวะ กดปิดนาฬิกายังไง ตัวทีตัว R โอเคนะก็ เห็นนะฮะคนอื่นเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็หนุกนี่หว่า รู้กู จะถอดใจนะฮะก็คือพูดตามตรงว่าถอดใจนะฮะคุณผู้ชมตั้งแต่แบบ ต้องแปลงร่างถึงเวลยี่สิบห้าเนี่ยนะคุณผู้ชมคือ gameplay แรกมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อน่าเบื่อนะฮะคุณผู้ชมซึ่ง ผมเองเป็นคนที่ ชอบอะไรที่มันมันตั้งแต่ต้นเลยนะไม่ต้องมานั่งแบบฟาร์มเวล แบบแบบเนี้ยอย่างน้อยให้กูได้ตีได้ต่อยได้เตะอะไรหน่อยเถอะนะฮะแต่ว่า ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ คือ ไม่รู้ว่ามันอีหากระตุกชิบหายโอ้โหเอฟเฟกต์เต็มไปหมดคุณพี่เราต้องรีบเราต้องวิ่งไปในที่ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะคุณผู้ชมฮะวิ่งเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ นั่นแหละครับคุณผู้ชมไปเห็นมานะครับว่าหลังจากที่เขาฟาร์มเวลอะไรกันเสร็จแล้วรู้สึกว่า มันก็หนุกนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากลองเล่นดูบ้างนะฮะคุณผู้ชม แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มันกั้นผมไว้คือต้องแปลงร่างไปเรื่อยๆจนถึงเวลยี่สิบห้าเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมและอีกอย่างเลยก็คือตอนนี้ผมไม่ได้มีเกม Roblox แค่เกมเดียวนะที่เล่นอยู่นะคุณผู้ชมก็มีเกมอื่นด้วยแหละเพราะนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาชีวิตปกติเนี่ยผมไม่ได้เล่นเกม Roblox ทั้งวันนะคุณผู้ชมก็เลยรู้สึกว่าเออกูจะเอาเวลามาทุ่มให้กับเกมนี้เกมเดียวก็กระไรอยู่นะเพราะว่าเราก็มีอีกเกมหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เราเล่นนะฮะและชอบเล่นด้วยนะฮะ นะ <sighs> ฮะ ซึ่งก็ได้แหละครับคุณผู้ชมฮะ ก็ถ้าไม่ทำคลิปนะฮะผมคงไม่เล่น Roblox หรอกฮะคุณผู้ชมนี่พูดตามตรงเลยนะเออเกมเหมือนกันนะคุณผู้ชม ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ผมแบบอัดคงอัดคลิปอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม มันจะไอการอัดคลิปของผมอ่ะมันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เล่นเกมอื่นนะฮะคุณผู้ชม นอกจากเกมที่ตัวเองเล่นอยู่นะเพราะว่าวันๆผมเล่นแต่เกมเดียวนะฮะคุณผู้ชม Roblox นี่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่แบบมีหลายอย่างให้ผมแบบ เริ่มเล่นนะก็คือ map นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map แหละฮะ พูดตามตรงเลยถ้าถ้าไม่อัดคลิปผมก็ไม่เล่นหรอกนะฮะ Omni X เพราะงั้นแล้วเนี่ย ด้วยความที่ว่า ตอนนี้ก็ยังไปตีไปต่อยไปเตะ monster ไม่ได้นะครับก็ผมก็จะมาทำคลิปนะฮะ Road to Level ยี่สิบห้า นะฮะคุณผู้ชมโดยคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่จะ เอ่อทำให้ผู้ชมได้ดูเลยฮะว่า ในช่วงเวลานะฮะของการที่เลเวลหนึ่งของเลเวลยี่สิบห้าเนี่ยคนคนหนึ่งแม่งจะทำอะไรกันแน่วะไอตอนที่เวลหนึ่งหรือเวลยี่สิบห้าทำอย่างนี้ฮะคุณผู้ชม นี่ฮะคุณผู้ชม เราก็จะแปลงร่างนะคุณผู้ชม อย่างผมผมอยากแปลงร่างเป็น Accelerate มากนะฮะ โบะ นี่นะฮะคุณผู้ชม นี่คือช่วงเวลานะครับของคนเอ่อ เวลประมาณ เอ่อหกนะครับคุณผู้ชมที่กำลังจะทำให้ถึงเวลยี่ห้านะฮะ ท่านผู้ชม ที่ใครหลายคนนะฮะที่ ตัดสินใจว่าเออจะเล่น Omni X ดีไหมเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมแล้วคุณต้องผ่านในสิ่งที่ผมกำลังทำให้ได้ก่อนนะก็คือ การแปลงร่างไปถึงเวลยี่ห้านะคุณผู้ชมครับก็นี่ครับคือกิจวัตรประจำวันนะครับของคนที่ต้องการจะไปถึงเวลยี่ห้าก็คือการแปลงร่างนะครับแล้วก็กระโดดดึงๆคือการแปลงร่างไปเรื่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะผมแปลงร่างเล่นวิ่งไปเรื่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วเพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำอ่ะนอกจากคุณต้องแปลงร่างคุณวิ่งไปนะฮะคุณผู้ชมหรือไม่ก็ สรรหานะฮะแปลงร่างเป็นตัวอื่นแปลงเป็นเกมแมทเทอร์แต่ผมไม่แนะนำนะแปลงเป็นเกมแมทเทอร์นะช่วงเวลาการแปลงร่างนี่ค่อนข้างน่าเบื่อนะคุณผู้ชมฮะยิงได้แต่ปืนนะฮะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากมันนะผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยให้คุณผู้ชมที่เพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่นะแปลงร่างเป็นอัปเกรด ยิสบลัสไม่ก็ Accelerate นะ เพราะว่า มันมีมันมีอะไรให้ทำเยอะนะฮะอย่างยิสบลัสเนี่ยบินได้ใช่ไหม เอ่ออัปเกรดก็บินได้บินเร็วด้วยนะฮะแล้วก็วิ่งเร็วนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอ่ะแค่แปลงร่างเป็น Accelerate คุณวิ่งวิ่งไปครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมถามว่าวิ่งทำไม นั่นสิกูวิ่งทำไมวะ นี่นะฮะคุณผู้ชมกิจวัตรประจำวันนะครับของคนที่เออต้องการจะไปถึงเวลยี่ห้านะครับคุณผู้ชมฮะโดยที่ เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาเวลาเออที่เหลืออยู่นะครับไปทำอะไรนะครับเราก็มาวิ่งเล่นนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเราไม่มีอะไรทำนะเราก็จะวิ่งเล่นไปเรื่อยนะคุณผู้ชมฮะ เออนะฮะ ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องการอัดคลิปด้วยแล้วกันนะก็คือ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมมาเล่นแค่เกม Genshin นะพูดตามตรงเลยว่าไอ้โลเกม Roblox เนี่ยนะ มันเป็นเกมที่ทำให้ผมมาถามว่าผมชอบเล่นไหมชอบนะเออฮะ Roblox เป็นเกมที่ผมเล่นนะอืมสมัยก่อนจะไม่ค่อยเล่นนะแต่สมัยนี้ก็เล่นเล่นเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็พูดตามตรงเลยว่าไอ้ Roblox เนี่ยนะฮะด้วยความที่ว่าเล่นมันเยอะมากเล่นเยอะแบบเยอะสุดๆนะฮะก็คือ Roblox เนี่ยฮะนานๆจะเล่นทีไม่ใช่นานๆสิ ผมรีบเรียงคำพูดก่อนนะก็คือ ในช่วงตลอดทั้งวันอะ ผมเนี่ยเวลาผมเล่นเกมนะ ผมมันจะไม่มีเกม Roblox เล่นเล่นเลยเว้ย ก็คือผมจะไม่เล่นเกม Roblox นะในหนึ่งวัน ทุกครั้งที่ผมเล่นเกม Roblox จะเป็นตอนที่ผมอัดคลิปเสมอนะคุณผู้ชม ก็คือผมไม่เคยเล่นเกม Roblox นอกรอบเลยเว้ย ยกเว้นว่าผมแบบติดใจ map map หนึ่งมากอย่างเช่น Blox Fruits อะไรเงี้ยที่ผมแบบเออนอกรอบผมก็เล่นนะฮะ แต่ว่า Roblox เนี่ยเป็นเกมเดียวที่ผมจะเล่นเฉพาะตอนอัดคลิปเท่านั้นนะฮะเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วเวลาทั้งวันอะผมยกไปให้เกมเกมอื่นแล้วนะครับใครที่อยากรู้นะครับก็มีเกมเดียวนะฮะ Genshin Impact นะฮะคุณผู้ชม ก็มีอยู่แค่เกมเดียวแล้ว Genshin Impact นะฮะรู้สึกว่าตอนนี้ผมกลับมาติดเกมนี้มากเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวแปลงไปอัปเกรดดีกว่านะ โบะ นะฮะ ก็นะครับติดแค่เกม Genshin ฮะใช่ครับแล้ว Roblox ก็เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยจะเล่นนอกรอบเท่าไหร่แล้วก็คือ อัดคลิปทีก็เล่นทีอ่ะผู้ชมเอาตามตรงเลยไหมฮะ อัดคลิปทีเล่นทีนะคุณผู้ชมก็คือไม่ค่อยได้เล่น Roblox สักเท่าไหร่เลยนะในหนึ่งวัน นะส่วนใหญ่ก็จะเล่นแค่รอบเดียวนะไม่เหมือน Genshin Genshin นี่ผมเล่นประมาณสัก สามสี่รอบได้มั้งต่อวันหรือไม่ก็เล่นยาวเป็นสามสี่ชั่วโมงนะ Genshin โอเคเดี๋ยวผมกดผิด ไม่ใช่โมไซค์สิวะพี่ เออแปลงร่างเป็น ยานพาหนะเออนี่แหละดี นะฮะ ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะก็คือถ้าคลิปที่ชี้แจงก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ก็เหมือนกับตอนที่ Omni X นี่แหละที่ตอนที่ผมอ่ะผมมาตั้งใจจะเล่นนะเว้ย map Omni X ผมอยากเล่นมากๆนะฮะแต่ว่า พอมาดูว่าเออเราต้องจดจ่อกับเกมเกมนี้ไปนานๆนะซึ่งผมไม่อยากเข้าใจป่ะคุณผู้ชม ผมไม่อยากที่จะจดจ่อกับเกมเกมหนึ่งไปนานๆนะฮะถ้าผมไม่ได้รักหรือไม่ชอบมันจริงๆเข้าใจไหม คือถ้าถามว่าผมแบบชอบ Roblox ไหมชอบรักไหมรักนะฮะ ถึงมันจะมี ถึงเราจะเล่น map ไปแล้วมันมี bug หาเหวอะไรก็ก็ตามแต่นะคุณผู้ชมแต่ผมก็รักเกม Roblox นะ แต่ว่าเราผมก็ไม่ได้รักเกม Roblox เท่าเอ้ย เออไม่ได้รัก Roblox เท่า Genshin ไงเข้าใจปะ ซึ่งก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออถ้ากูมาเล่นเกม Roblox แล้วกูต้องเสียเวลาเล่นเกม Genshin หรอวะ นะฮะก็ได้อย่างเสียอย่างนะผู้ชมก็เลยเลือกตัดสินใจเลือกเกมที่เราชอบมากกว่าคือ Genshin นะผู้ชมเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเออเราคงไม่มีเวลามาเล่นไอ้ map Omni X นี่หรอกนะเพราะว่า ก็ติดติด ติดแต่ไอ้ Genshin นะฮะก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ควรพักโปรเจกต์นี้เลยไปเลยดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะ ก็เพราะว่าเราไม่อยากที่จะแบบ ทำคลิปแบบนี้ให้ผู้ชมดูนะก็คือแต่กูก็ทำอยู่ไม่ใช่หรอวะคลิปตอนเนี้ยนะฮะคุณผู้ชม ก็ เอาเป็นว่าผมเพิ่งมาคิดคอนเทนต์ได้นะว่า เออถ้าสมมติ คนที่แม่งกำลังตัดสินใจจะเล่น map Omni X แล้วยัง แบบตัดสินใจไม่ได้เขาก็ เขาจะทำยังไงวะ นะผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าเออเดี๋ยวจะ ทำให้ดูว่ากิจวัตรประจำวันของคนที่ยังไม่ไม่เวลยี่ห้าเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชม นะฮะก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนอกจาก นอกจากรอให้แถบๆนะฮะ แถบนาฬิกานะครับผมแถบพลังงานเต็มนะฮะแล้วก็แปลงร่างนะครับ แล้วก็ ไปเดินเล่นนะครับไปวิ่งไปเอ่อเดินคาเฟ่ไม่มีไม่มีคาเฟ่หรอกพูดเป็นงั้นแหละนะฮะคุณผู้ชม นะฮะเฮ้ย นี่คือชีวิตประจำวันนะครับของคนที่เออยังไม่เวลยี่ห้านะคุณผู้ชมอ่าพอเวลยี่ห้าแล้วเราก็แปลงร่างต่อสิครับรออะไรล่ะ ซึ่งสำหรับผมนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเล่นแล้วเบื่อ เล่นคุณรู้สึกว่าเล่นแล้วน่าเบื่อแน่นอนเลยผมแนะนำให้คุณเล่น Heat Blast นะฮะตัวอะไรก็ได้แหละที่บินได้นะผู้ชมเนี่ย Heat Blast บินได้นะฮะ ในในในพวกในในนาฬิกาเด็กนะในนาฬิกาตอนแบบคลาสสิกนะก็จะมี Heat Blast นะฮะ แล้วก็ Accelerate แล้วก็ อัปเกรดนะฮะที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วผมรู้สึกสนุก แล้วเล่นแล้วเราสามารถที่จะเล่นมันจนแบบเล่นไปเรื่อยๆจนมันเวลยี่ห้าได้ผมรู้สึกอย่างนี้นะคุณผู้ชม ส่วนตัวอื่นที่ผมไม่แนะนำเลยนะนี่กูผมโคตร very ไม่แนะนำเลยก็คือนี่เกมแมทเทอร์นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้ดูผมจะไม่แปลงร่างนะ คือแบบ คือตัวก็เล็กนะฮะคุณผู้ชม skill คือแบบ เสกปืนนะฮะคุณผู้ชมผมเลยรู้สึกว่า ถ้าอยากถ้าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ รู้สึกว่าคุณเบื่อแน่ๆเลยนะครับกับการที่คุณมานั่งแปลงร่างจนถึงเวลยี่สิบห้านะครับผมก็แนะนำให้ คุณผู้ชมนะครับผมเลือกแปลงร่างเป็นพวกเอ่อที่บินได้นะครับที่ตัวที่แบบสำรวจ map เร็วๆอ่ะเข้าใจปะอย่างผมผมจะแปลงเป็น Ghost แล้วกันนะ ไอตัวนี้ผมผมว่าก็ได้นะ Ghost เนี่ย นะ เพราะว่าไอ Ghost เนี่ย ไม่ใช่ Ghost สิ Ghost Freak ใช่ไหมเออ Ghost Freak นะฮะคุณผู้ชมคือมันมี skill ล่องหน เห็นไหมเนี่ยมันมี skill ทะลุอ้าวแม่ง อีหาไม่ทะลุเอาไงวะเออนี่ไงทะลุแล้วนะคุณผู้ชมนี่ มันมี skill ทะลุแบบนี้นะครับซึ่ง ถามว่าดีไหมดีนะฮะคุณผู้ชมมันดีเหมือนกันนะ เออหรือไม่ก็ Accelerate นะคุณผู้ชม เดี๋ยวประจำวันนะคุณผู้ชมนี่ ใครที่รู้สึกว่ากูต้องแปลงจนเวลยี่ห้ากูเบื่อแน่เลยนี่ดูผม นะฮะเล่นตามผมเลยคุณผู้ชม เลือกฮีโร่ที่แม่งบินได้เลยเว้ยบินได้ทะลุกำแพงได้วิ่งเร็วนะอะไรวันนี้แล้วคุณจะไม่เบื่อนะเพราะว่า คุณจะได้บินสำรวจ map ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม จนผมบินมาแล้วกูมาอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ นี่กูกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย หรือไม่คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเบื่อดาวโลกแล้วเว้ยกูไปดวงกูไปดวงจันทร์ดีกว่าประมาณนี้ก็ไปได้นะคุณผู้ชม แต่ผมแนะนำเลยนะว่าไอ้นาฬิกา ภาคคลาสสิกเนี่ยมันยังเวลาไม่ได้เวลาในการอยู่ไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะบินไปเนี่ยมันก็ เอาตามตรงก็เสียเวลานะฮะคุณผู้ชมเพราะถ้าไปหมดนอกอวกาศนี่ก็ตายนะฮะคุณผู้ชมอย่างตอนนี้นี่ผมเวลเก้านะเวลเก้า เสียง โอ้ยเสียงเวลเก้าแล้วนะ เสียงนะเวลเก้านะคุณผู้ชมก็เวลเก้าแล้วนะครับคุณผู้ชมดีใจผมหน่อยเวลเก้าจริงวะเดี๋ยวคุณจะดูผิดหรือเปล่าไหนดู อ่ะชิบหายเวลแปดดีกว่าโอเคคุณผู้ชมเวลแปดนะคุณผู้ชมไม่ใช่เวลเก้าผมโกหกโทษทีฮะ อืมนะฮะ อืมตัวนี้ก็มันนะคุณผู้ชมใครที่อยากหาตัวเล่นบินสำรวจ map ผมก็แนะนำ Ghost Freak นะใช้ได้นะฮะ บินทะลุได้ทุกสิ่งเลยเนี่ยกูชอบตรงนี้แหละนะฮะ เอ้ยรู้สึกนี่บ้าน แล้วก็เคยจำได้ว่ามีน้องๆนะมาคอมเมนต์ว่าเออพี่ครับต้องเล่นถึงเวลร้อยเก้าสิบ ครับถึงจะไปเอานาฬิกาไอ้นั่นได้โอเคครับพี่ก็จะ เอ่อ นำคำนอนนะครับไปปรับใช้เดี๋ยวกูจะจะตก map โอ้บินออกก่อนนะฮะคุณผู้ชม นะก็จะเอาคำนองนะครับไปปรับใช้นะฮะก็รอจนพีเวลยี่ห้าก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไปฟาร์มนะฮะคุณผู้ชม เพราะตอนนี้เราทำได้แค่นี้แหละฮะ ทำได้เพียงเออเฮ้ยเอือ นะฮะคุณผู้ชมก็รอไปฮะคุณผู้ชม คลิปนี้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ผมจะตั้งชื่ออันนี้จะเป็นซีรีส์นะเนี่ยซีรีส์เลยนะซีรีส์การเดินทางตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลยี่ห้านะฮะคุณผู้ชม Road Level หนึ่ง to Level ยี่สิบห้า นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ ชีวิตประจำวันนะครับ ของคนที่ อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ แต่เวลยังไม่ถึงนะครับ ก็เราต้องแปลงร่างไปเรื่อยนะครับผู้ชม รอจนเวลานาฬิกาเต็มนะฮะเราก็จะแปลงร่างรอบหนึ่ง ซึ่งผมจะไม่แปลงเป็นตัวอื่นนะฮะ นอกจาก Accelerate Upgrade Guitar แล้วก็ไอ้ Ghost Freak นะฮะเพราะไอ้สี่ตัวนี้นี่พูดตามตรงสำรวจ แบบนี้สนุกอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมลองแปลงร่างเป็นฮิตบาร์ โอเค ทางตรงก็อยากมีคอมนะมีผู้สนับสนุนใจดีให้คอมไหมเนี่ย พูดอะไร channel เจ็ดร้อย sub มันจะเอาผู้สนับสนุนจากไหนอะไรเวียน ได้แค่ฟัน นี่บินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยคิดบานเนี่ย ไหนดูซิแล้ว skill X มันคืออะไรลืมแล้ว โอ้ยระเบิดอ้อ ผมว่าผมต้องปรับภาพสูงว่าผมถึงจะเห็นชัดว่า skill มันคืออะไรวะนะเพราะว่า พูดตามตรงนะไอ เพราะว่าถ้าสมมุติเปิดภาพสูงไปแล้วอัดไปเนี่ยกระตุกแน่ๆนะผู้ชมเพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็อยากให้ผู้ชมนะทำใจ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผู้ชมทำใจแต่กูเนี่ยต้องทำใจนะผู้ชม ก็ก็อยากเล่นนะภาพสวยๆอะแต่ก็เล่นไม่ได้อะผู้ชม มันเล่นไม่ได้จริงๆอะนะอืม นะปรับเมื่อไหร่กระตุกมานั้นเลยนะฮะผู้ชมเออมีผู้ใหญ่ใจดีไหมเนาะอืม ผ่านมาเห็นเนี่ยคลิปนี้เนี่ย นะฮะ นี่กูมาบ่นอะไรวะเนี่ยงงว่ะนะฮะผู้ชม ผมจะเล่นให้ถึงเวลสิบนะเดี๋ยวปิดคลิปแล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นจากเวลสิบ to level ยี่สิบนะฮะ หรือหรือหรือเลเวลสิบห้าดีวะจะได้มีคลิปสักสี่คลิปอะไรแบบนี้ นะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะแบบ ลงคลิปนี้แบบเต็มตัวเพราะกูฟาร์มได้แล้ว นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะจ๊ะ เออ เฮ้ยหรือว่าเขา หรือว่าครั้งหน้าเขาจะอาจอาจจะอัปเดตให้แบบเวลหนึ่งฟาร์มได้แล้ววะเอ้ยคือว่าผมต้องติดตามข่าวแล้วคุณผู้ชม หรือว่า ตอนที่ผมเล่นตอนนี้มันสามารถฟาร์มเวลหนึ่งได้คุณผู้ชมก็พิมพ์บอกผมหน่อยนะผมจะได้หายโง่นะฮะคุณผู้ชม เฮ้ย ชึบ ก่อนนี้ก็บินสำรวจไปนะฮะ อืมเห็นน้ำแข็งแล้วนึกถึงคราโฮนะ ใครรู้จักคราโฮบ้างไหมรู้จักโอ้ยเสียงกูนะรู้จักเผ่าคราโฮไหม เผ่าคราโฮเนี่ยปรากฏตัวในเอ่อเบนเทนออมนิเวิร์สมั้ง รู้สึกว่าจะเป็น ถ้าใครจำเอ่อ ไอ episode นี้ไม่ได้ก็ตอนเปิดเรื่องนะฮะเบนเทน ตอนเปิดเรื่องนะฮะเบน แปลงร่างเป็น Grasshopper หรือว่าไอตัวตั๊กแตนอะนะอืมเพื่อไล่จับเผ่าคาโฮผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งกูก็ลืมชื่อไปแล้วเหมือนกันจำชื่อไม่ได้นะคุณผู้ชม เพื่อที่จะเอ่อตามจับเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้นไปขโมย อะไรสักอย่างนะแกนปฏิกรณ์พลังงานอะไรสักอย่างนะแล้วก็เกิด การ สู้นะฮะตุ๊บตับตุ๊บตับนะฮะ อืมก็ประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม นะ ผมรู้สึกว่าผมชอบเผ่าคราโฮมากนะตอนนั้นแต่จุดอ่อนอย่างเดียวแต่ว่า มันเป็นจุดอ่อนที่แบบ คือ กูก็สงสัยอะถ้ามึงขนาดนั้นมึงไม่ไปอยู่ดวงอาทิตย์เลยวะ ผมรู้สึกว่าถ้าเผ่าคาโฮไปอยู่ดวงอาทิตย์นี่แม่งแบบ อาจจะแบบโอ้ยนี่แหละบ้านกูอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม เพราะว่าเผ่าคาโฮเนี่ยเขาขี้หนาวมากๆนะคุณผู้ชมก็คือแบบ ขนาดแบบประเทศขนาดในตอนนั้นอะใน episode นั้นอะนะฮะอุณหภูมิของเบลวูด น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบสององศามั้งเผ่าคาโฮแม่งหนาวนะฮะ ตัดภาพไปที่ประเทศไทยอีห่า แค่สามสิบเจ็ดองศาก็จะตายแล้วนะฮะแต่นั่นสี่สิบสององศาแม่งหนาวนะฮะคุณผู้ชม เออไม่ต้องพูดถึงน้ำเลยคุณผู้ชมน้ำที่โลกเราเนี่ยสามารถแช่แข็งคาโฮเผ่าคาโฮได้เลยนะ เออเพราะนั้นเนี่ยเผ่าคาโฮเนี่ยเขาต้องอยู่ในอากาศที่ร้อนจัดๆนะคุณผู้ชม ตอนนั้นก็สงสัยถ้ามึงอยากอยู่ที่ร้อนจัดๆมึงไปอยู่ไม่ไม่อยู่ในแถวภูเขาไฟวะเออมึงมาอยู่ประเทศไทยก็ได้เนี่ยเออ เออถึงมันจะไม่ร้อนขนาดนั้นก็เถอะฮะ โอเคฮะคุณผู้ชมเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะคุณผู้ชมก็อัดไปงั้นแหละนะคุณผู้ชม ก็อยากให้เห็นนะครับว่ากว่าที่จะไปเวลเอ่อยี่ห้าเนี่ยนะฮะ คนที่ยังไม่ถึงเวลยี่ห้าก็ทำอะไรกันครับผมเนี่ยก็ทำแบบนี้นะคุณผู้ชมมันก็บินเล่นไปเรื่อยเดินไปเรื่อยนะคุณผู้ชมฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับโม่คนนี้ด้วยนะครับผม นะก็กดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ จะได้มีกำลังใจในการเล่นแบบนี้ต่อไปนะฮะ ก็ถ้าพูดตามตรงก็ ปกติก็ไม่เล่นนอกรอบอยู่นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมกลับมาดูคลิปถ้าผมอัดคลิปไปรอบหนึ่งก็ยังคงอยู่ที่เวลสิบเหมือนเดิมนะเพราะนั้นแล้วเนี่ย กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคอมเมนต์ได้ยิ่งดีนะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า เจ็บๆ